มีเยอะมันมีหลายอย่างหลายอย่าง
จะต้องถามสมมติสมมติ ถ้าน้องนัทชอบสาวอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนน้องนัทก็ชอบคนนั้นเหมือนกัน แล้ว เพื่อนเขาไม่ทราบว่าน้องนัทชอบเขา เขาก็มาแบบโอ๊ยช่วยเป็นพ่อสื่อให้หน่อยสิช่วยแบบเออสอบแบบถามประวัติสาวคนนั้นให้หน่อยสิเออน้องนัทจะทำยังไงครับ
เออเราก็คงต้องต้องช่วยเพื่อนให้อย่างเต็มที่อะครับเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนเราแต่สุดท้ายถ้า ถ้าสมมุติเราเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นก่อนด้วยไปสอบถามอะไรต่างๆแต่เขาเกิดปิ๊งเราขึ้นมาเนี่ย มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ สุดท้ายมันต้องแล้วแต่ผู้หญิงเขาจะเลือกอะครับอืม
แล้วเคยเจอไหมเหตุการณ์แบบนี้เคยเจอยังไม่เคยเจอนะครับ
ยังไม่เคยเจอครับยังไม่เคยเจอ ไม่ค่อยชอบคนคนเดียวกันแต่เพื่อนชอบอะไรเงี้ยอืมไม่ค่อยมี
แสดงว่า มี
จะเป็นคนที่ชอบคนยากมากครับ
อ่านี่ไงคำถามต่อไป
ชอบยากมาก
คำถามต่อไปก็จะถามนะคะว่าถ้าจะให้เลือกระหว่างสาวสวยอ่อนหวานน่ารักเรียบร้อย เก่งแล้วก็คนเนี้ยพร้อม
มีอะไรอีกไหม
พร้อมคนนี้อันนี้อันนี้อันนี้คือคนเดียวนะคะคนนี้คือคนเดียวเนี่ยเป็นสาวที่สาวสวยอ่อนหวานน่ารักเรียบร้อยเก่งแล้วก็พร้อมจะเป็นผู้ตามที่ดีกับ
คุณเป็นผู้ตามที่ดีเลยนะครับ
ไม่สาวคนนั้นไงสาวคนนั้นเขาจะพร้อมเป็นผู้ตามเราที่ดีกับสาวสวยเท่มีสไตล์เก่งฉลาดมีความมั่นใจในตัวเองอ่าจะเลือกแบบไหน
อ่ะโอเคโอเค อ่ะอ่ะ ต้องเลือกสักอย่าง
อ่าก็คือสาวหวานแต่ว่าฉลาดเท่แบบมีสไตล์อะไรเงี้ยสาว
มันคำถามน่ากลัวเลย เออ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าถ้าแบบคนหนึงเป็นผู้ตามตลอดเลยเนี่ยกับอีกคนเอาแต่นำตลอดไม่ตามบ้างเลยเนี่ยน่าขออยู่เป็นโสดดีกว่า จริงๆเพราะว่าในนะว่าในใน ภาษาไทยเขาจะเรียกอะไร relationship อะครับภาษาไทยเขาเรียกอะไร เออในความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนมันต้องมีถ้อยทีถ้อยอาศัยกันผลัดกันนำผลัดกันตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไปด้วยกันบางทีคนหนึงเขาแบบดูแลคนไม่ไหวเราก็ต้องดูแลเขา อะไรอย่างเงี้ยซึ่งกันและกันอยู่เรื่อย
แล้วแล้วพี่คิดว่าจะจะเปลี่ยนคนไหนได้ง่ายกว่ากันเราสองคนเนี่ย
ๆเปลี่ยนคนไหนได้ง่ายกว่ากันนะครับ
อ่าหมายความว่าเปลี่ยนมาให้แบบที่เราถูกใจ
ทีนี้จะเอาให้เลือกให้ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ถามถามดูถ้าชอบแบบแบบอึดอัดก็ไม่ต้องตอบ
อืมมัน มันพูดยากอะครับเพราะว่าอ่า ถ้าคนที่เขาแบบเป็นผู้ตามมาตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยได้เริ่มทำอะไรเองเลยเนี่ยบางทีเราก็เราก็สอนเขาให้แบบอยู่ดีเริ่มทำอะไรเองได้ยากอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่นะว่า ก็อาจจะเอาคนเอาคนที่ตามเราดีกว่านะ <laughs> เพราะเป็นคนที่บางทีก็เอาแต่ใจเรา <laughs> เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือแบบ ถ้าเขาตามเราเราอาจจะบอกเขาให้แบบเอออย่างนั้นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่อันนั้นเปิดไปง่าย อ่าต่อไป ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายแล้วผมคำถามในอดีต
ข้อสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องความรัก
เอาเรื่องความรัก
อ่า เรื่องความรัก
อันนี้หมดความรักนะครับ อ่ะ
ถ้ามีสาว มาแอบชอบน้องนัทนะครับแต่น้องนัทไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่ทราบน้องนัทมีวิธียังไงที่จะปฏิเสธเขา แบบว่าไม่ให้แบบเขาเสียใจแล้วก็แบบเขาก็ยังรู้สึกดีๆต่อเราต่อไป ยากไปเปล่า
ยาก <laughs> เออ มีวิธียังไงอะครับ คือเขาเขาก็คงไม่เข้ามาบอกรักเราเลยใช่ไหม
ก็อ่าเขาเขาแอบชอบนะครับแต่ก็เขาก็อาจจะแสดงท่าทีให้รู้ว่าเขาชอบอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราจะแบบ
หรือว่าไง
อ่าเฉยๆหรือว่าเราจะบอกเขายังไงให้เขาแบบว่าเอออย่าแบบหวังมากนักหรือว่าจะปล่อยไปเฉยๆอะไรเงี้ย
อ่า ก็คง คงบอกเขาไปว่าเออ ช่วงนี้เรา ไม่คิดจะมีใครจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะได้มันจะได้ไม่ไม่ใช่ว่า มันเป็นที่ตัวเขาอะไรเงี้ยแต่มันเป็นที่ตัวเรามากกว่าที่เราเลือกที่จะไม่มีใครเลยในตอนนี้อะไรเงี้ยไม่พร้อมที่จะดูแลใครอะไรเงี้ยครับให้เป็นความผิดของเราแทนอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ จบนะครับเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติเรื่องความรัก
จริงๆแล้วไม่ชอบแหละ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะถึงคำถามที่ที่จะให้น้องนัทจับที่แฟนคลับส่งมาให้ตามในกล่องนี้นะครับ